ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม เอานี่แหละพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องมาเปิดราคางัวนะครับ พี่น้องครับอยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของฟาร์มเพิ่นนะครับ พี่น้องครับชื่อฟาร์มกะชื่อแสนดีฟาร์มเด้อครับพี่น้องพิกัดของฟาร์มเพิ่นนี่ก็อยู่ที่บ้านป่าม่วง ตำบลป่าสังอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับคลิปแรกแหกหมานมื้อนี้ก็มีงัวท้องนะครับพี่น้องครับตัวอยู่หน้ากล้องเมื่อกี้แล้วก็งัวแม่ลูกอีกหลายโคมอยู่ครับพี่น้องครับ งัวท้องงัวแม่ลูกแล้วก็สิมีแม่ลูกที่เป็นซื้อ2ได้3น้ำนะครับพี่น้องครับแล้วก็สิมีหนุ่มรอเนาะผุนอยู่ทางผุนเลี้ยงกันไปอยู่พุ่นแล้วก็ใครอยากจะได้สายขุนมื้อนี้ก็สิมีให้อยู่ท้ายคลิปด้วยครับพี่น้องครับเพิ่นว่าตัวจักพันนี่แหละจังไปเบิ่งกันบ่ถึงหมื่นดอกว่าซั่นครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Boonchoo Channel แน่นะครับพี่น้องครับ งัวขาวตัวใหญ่ก็มีเด้อพี่น้องครับเอาผมกะ สิพาไปทักทายกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับผม
แสนดีฟาร์มแล้วค่ะ อยู่บ้านป่าม่วง ตำบลป่าสัง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ
คลิปแรก <laughs> คลิปแรก
ครับผมเอาฝากเบอร์โทรหรือช่องทางติดต่อนะครับ
ฝากเบอร์โทรเฟซบุ๊กแสนดีฟาร์มค่ะ เฟซบุ๊กแสนดีฟาร์ม เบอร์โทร 0649760978 นะคะ
เบอร์ไลน์ก็ใส่เบอร์นี้นะครับ
ไลน์ก็ใส่เบอร์นี้ค่ะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์อันเดียวกัน
ซื้อเจ้าของฟาร์มซื้อหยังครับ
ชื่อน้องค่ะ ชื่อน้อง
ซื้อน้องจากแสนดีฟาร์มนะครับพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ
คลิปแรกแหกหมันราคาสิเป็นยังไงเดี๋ยวไปฮู้พร้อมๆกันนี่แหละพี่น้องครับ
ค่ะ
เบอร์หนึ่งเอาตัวไหนครับผม
เบอร์หนึ่งเอาแม่สาวค่ะ
เอาแม่สาว
แม่สาวท้องแรกเลยค่ะ
ตัวนี้เป็นงัวสาวทองแรกถือว่าใส่ใหญ่ได้อพี่น้อง แดงโบดมาเบิ่ง ผู้ใดอยากได้งัวสาวแล้วก็ทองแรกได้ความสดพร้อมนะครับ โครงสร้างใหญ่มาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นท้องจักเดือนท้องก็พอใดครับ
ท้อง KF31 3 เดือนกว่าค่ะ ท้าย 150
KF ไทย150ด้วยครับส่วนสูงพี่น้อง
แม่นค่ะ
KF31 3 เดือนกว่า
แม่นค่ะ
อันนี้คือตรวจท้องให้เนาะ
ตรวจท้องแล้วประกันท้องค่ะ
ตรวจท้องรับประกันท้องด้วยครับพี่น้อง
ประกันท้องประกันตำหนิ
สาวท้องแรก
โอเค
มาฟังราคาตัวแรกกันครับเปิดเท่าไหร่ครับ
27,500ค่ะ
ตัวนี้ 27,500นะครับเด้อ
แม่นค่ะ
27,500 การส่งล่ะครับของเขาเป็นยังไง
ค่ะ ส่งฟรีในภาคอีสานค่ะ
อันนี้ส่งฟรีในภาคอีสานนะครับพี่น้องครับส่งฟรีในภาคอีสานพร้อม
แม่นค่ะ แม่น ภาคอื่นก็คุยกันได้ค่ะบ่
ภาคเหนือ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ทั่วประเทศนี่ก็
คุยกันได้ค่ะ
โทรมาพูดคุยกันได้นะครับพี่น้อง นี่นะครับบด ขอบหูสันสัตว์นะครับ
โบสค่ะโบส
บดขอบหูดำ โครงสร้างใหญ่ดีพี่น้องได้ความสดตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้องตัวจริงนี่
ตัวจริงตัวใหญ่ค่ะสูงใหญ่ค่ะ
ตัวจริงนี่ตัวใหญ่ ท้าย150นะครับ
ด้วยความเป็นงัวสาวค่ะ
นี่ ได้ความสดพร้อมนะครับ
แม่น
อ่างๆพร้อมเดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ด้านท้ายนะครับบดจัดเต็มเลยแหละครับผม ให้เบิ้งแผ่นหลัง
มีคลิปตรวจท้องให้ด้วยค่ะ
อันนี้เพิ่นมีคลิปตรวจท้องให้นะครับ รับประกันกับสากลนะครับเนาะ
แม่นค่ะประกันสากล
อันนี้พยายามสิไว้ให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องนี่แหละ เบิ่งเอานี่ตัวใหญ่ ผู้ใดหางัวสาวแล้วก็ประกันทองพร้อมก็เอาตัวนี้ไปครับตำหนิบ่มีดอกนะครับเนาะ
เอกสารมีให้ครบค่ะ
เอกสารมีให้ครบนะครับ หางบ่ดอกบ่แซม นะครับตัวลึกๆอาศัยเบิ้งหนาชัดๆพี่น้อง นี่อ่างๆใหญ่ๆนี่แหละครับผม เบิ้งมุมนี่ นี่นะครับ พูดคุยต่อรองได้อีกแล้วส่งฟรีทั่วอีสานนี่พี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
27,000นะครับอยากได้งัวใหญ่ก็มาเอา
27,500
นี่ นี่ตัวแรกเราจะพาไปเบิ้งเบอร์ที่2ครับผม เบอร์ที่2นี่ก็สิเป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องครับแม่ลูกกะถือว่าใส่ประมาณ
เป็นแม่ลูกแม่ค่ะ
กลางๆเป็นงัวลูกแรกลูกโตแม่นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
งัวลูกแรกเอาแม่ก้อนแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
140ค่ะ
ใส่140เด้อครับพี่น้องเป็นลูกโตแม่นะครับเนาะบัดนี้แม่เพิ่นทับไว้เป็นนี่
ยังค่ะลูกของก็ได้3 เดือนค่ะ
ลูก
3ที่เข้า4 เดือน
3 เดือนลูกพ่อไหนครับ
เป็นลูกบ่ชัดเจนค่ะเป็นอาจจะเป็นลูกไอ้เพิ่นผสมโตค่ะ
อันนี้ลูกว่าชัดเจนนะครับพ่อกับเบิ้งเนื้อตัวเอานี่แหละพี่น้อง
แม่นค่ะ
แม่ท้องว่างแล้วก็เป็นงัวลูกแรกพร้อมนะครับเนาะ
ว่าลูกแรกสดๆค่ะ
ผู้ใดหาแม่ลูกเดี๋ยวมาฟัง คู่นี้กันนะครับว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าใด สดดีนะครับคู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
19,500 บาทค่ะ
นี่คู่นี้19,000ไปโทรไปเด็กก่อนตัวงบหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะ แม่ใส่ 140ผุนนะครับนี่เป็นงวด
แม่น
สีค่อนข้างที่จะแดงเข้มนะครับตัวจริงนี่พี่น้อง สีแดงเข้มมื้อนี้ฝนตกนะครับพี่น้องสีที่เป็นยังไงในกล้อง
ฝนตก
ฝนตก มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันอาทิตย์ที่27ดิเนาะ
แม่นค่ะ
27นะครับพี่น้อง19,000เอาเบื้องใกล้ๆครับนี่เบื้องหน้าแม่เอ้ยลูกเพิ่น แข้งขาวดเอาเบื้องหน้าตาใกล้ๆแม่สดนะครับพี่น้องครับ
แม่ก็สดดีค่ะ
ราคาหมื่นกว่าเด็กว่า2ตัวนะครับ นี่ มาเอานะครับคู่นี้ เห็นแล้วเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่นะครับพี่น้อง อยากได้ก็โทรเอาเลยผู้ใดโทรไปได้ก่อนนะครับ ย้ำนะครับต่อได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานคือกันบ่
ส่งฟรีทั่วอีสานค่ะ
ทุกเบอร์นะครับเนาะ
ทุกเบอร์ค่ะทุกเบอร์ของฟาร์มคือส่งฟรีทั่วอีสานค่ะ
ส่งฟรีเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวผมเอาพอเฮี้ยงกันกับลูกให้เบิ่งกัน ให้เบิ่งด้านข้างเฮี้ยงกันเป็นได19,000ถ้วนๆนี่เนาะ
แม่นค่ะ 19,500ค่ะ
นี่ 19,500ไหมพี่น้อง นี่แหละอ่ะ เบิ่งเอา 19,500เบิ่งชัดๆอีก
แม่นค่ะ
นะตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิค่ะ
ไม่มีตำหนิ
ประกันตำหนิให้ทุกโตค่ะ
ประกันตำหนิให้ทุกตัว ใส่140นี่แหละพามาเบิ่งแล้วอยู่ทางจตุนะครับ มาเลือกเอาพี่น้องผู้ใดอยู่ทางนี้ แบะของนี่แสนดีฟาร์มนะครับจำไว้ เบอร์ที่3นะครับ
เบอร์ที่3ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแม่ลูกด้วยครับบัดนี้พี่น้อง
แม่นค่ะ
แม่ลูกตัวลูกตัวแม่คือกันเนาะ
ลูกตัวแม่ค่ะ
ตัวผู้ ลูกตัวแม่ได้อครับเดี๋ยวให้เพิ่นไล่มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผู้ใดอยากได้งัวขาวตัวนั้นตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อยังเมืองกันเดี๋ยวรอแป๊บนึงให้เพิ่นไล่ลูกมานะครับเนาะ
อันนี้ลูกสิตัวใหญ่
รอแป๊บนึงครับ เอาพี่น้องครับเบอร์ที่3ลูกมาแล้วพี่น้องลูกตัวแม่แล้วก็เบื้องต้นที่เป็นโลนธรรมชาติพร้อมนะครับลูกตัวนี้ ตัวแม่เป็นเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูก เอาตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ว่าชัดเจนค่ะ
อันนี้ลูกว่าชัดเจนมาลูกพ่อใดนะครับเด้อ
เนื้อตัวเอาเลยค่ะ
เบื้องเนื้อตัวเอานะครับ
หัวโลนหนึ่งค่ะ
เป็นหัวโลนธรรมชาตินะครับลูกเพิ่นจักเดือนแล้วครับ
4-5 เดือนค่ะ
ประมาณ 4-5 เดือนเอาเบื้องไอ้ลูกก่อนเนาะ
แม่
เบื้องลูกแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
140ค่ะ
140นะครับพี่น้องครับลูกโตแม่นะครับแม่ทับไป
ยังค่ะ
อันนี้น่าจะว่าลูกแรกคือกันนะครับ
ว่าลูกแรกค่ะว่าลูกแรก
เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
22,500ค่ะ
คู่นี้ 22,500นะครับพี่น้อง 22,500นะครับไปใกล้ๆแม่ลูกเดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่22,500นี่เอามุมนี่วะนี่ 22,500
แม่สดยาวดีอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งลูกกันนะพี่น้องเดี๋ยวแม่จังเบิ่งครับ นี่ 22,500แม่สดลูกสวยแล้วก็เป็นงัวเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ นี่ นมกับบ่ติงหรอกพี่น้องผมเบิ่งให้นะครับเรื่องนมติงบ่เป็นตำหนินะครับพี่น้องครับ เบิ่งเอา นี่ 22,500เบิ่งหลายๆมุมใส่กัน นะครับ นี่เบิ่งมุมไกลๆ เอาไปสรุปว่านี่เดี๋ยวจะเบิ่งแม่บ่นี่ นี่แม่เพิ่น ตำหนิบ่มีหยังเนาะ
บ่มีค่ะ
ตำหนิไม่มี อยากได้เบอร์ไหนโทรเอาพี่น้องครับ 22,500อันนี้คือเรียกให้ใหญ่แล้วนะครับพี่น้องครับ ส่งฟรีทั่วอีสานงัวบ่มีตำหนิครับ เบิ่งแม่บ่ดินี่แหละแม่เพิ่นงัวลูกแรกพร้อมนะครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งไกลๆ นะ มักเบอร์ได้ครับพี่น้อง3เบอร์แล้ว ต่อไปเป็นงัวแม่ลูก แม่ขาวน่ะเนาะ
แม่นค่ะแม่ขาวแม่ท้องค่ะ
แม่ขาวนี่เด้อครับพี่น้องแล้วก็ตัวแม่นี่ท้องแล้วเด้อครับประกันท้องตรวจท้องให้แล้ว
ตรวจท้องให้แล้วมีคลิปค่ะ
มีคลิปตรวจท้องให้นะครับเนาะ งัวแม่ขาวพูดลูกมันพี่น้องครับ
ลูกใหญ่แล้วค่ะ
ลูกใหญ่แล้วเด้อครับเด้อเด้อเพิ่นไล่ขามาปวดเก่งบ่
มาลูกมา
เราสิพาเบิ่งเป็นลูกตัวแม่คือกันนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
ลูกตัวแม่ นะครับ ลูกตัวแม่ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกจะดันปีนี่แหละค่ะ
ลูกสิประมาณปีหนึ่ง อันนี้ลูกพ่อใดบุครับนี่
บ่ชัดเจนคือกัน
อันนี้ลูกบ่ชัดเจนนะครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นท้องจักเดือน
ท้อง4 เดือนค่ะ ตรวจท้องให้แล้ว
ท้อง4 เดือน
ค่ะ
ท้องกับพ่อใดครับ
บ่ชัดเจนค่ะ แต่ว่าตรวจท้องให้แล้วประกัน
แต่ว่าประกันท้องนะครับพี่น้อง
มีคลิปยืนยันค่ะ
แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
140ค่ะ
2ได้3คู่นี้เท่าไหร่ครับ
27,500ค่ะ
27,500เด้อครับพี่น้องเป็น ลูกโตแม่เด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวขาวอยู่นะครับเนาะ
เสือกได้บ่
อยากจะแยกนี่ถามเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ อยากจะแยกถามเอานะครับ นี่
มานี่ ถอยมานี่นะหนู
เออ อ่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งลูกนะครับ
มีแต่แม่ลูกแรก
มีแต่แม่ลูกแรกหมดนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
อ่ะเดี๋ยวละลูกเดี๋ยวพาเบิ่งลูก
ไปแล้ว
นี่ 27,500 ได้อพี่น้องครับ 27,500 นะครับเอาทางนี้ออกมาหาแม่เร็ว
มาหาแม่มาหาแม่มาหาแม่
นี่ เออ นี่
<laughs> ไปแล้ว ว่าลูกก็ตัวดีอยู่เด้ จับเสือกได้บ่
นี่นะครับเดี๋ยวไปเหรียญน้ำมูครับผม เออ มาเร็วมาเร็ว มาหาแม่เร็วเอาเบิ้งคู่กันไปพร้อมไปแล้วเอาเห็นแล้วล่ะพี่น้องครับ ม้วนน้อย เอาเดี๋ยวสิพาเบิ้งคู่ต่อไปพี่น้องครับบัดนี้ ต่อไปคู่นี่เนาะ
แม่นค่ะอันนี้เป็นแม่ลูก
คู่นี่เป็นลูกผู้นะครับพี่น้องครับให้เพิ่นเราเอาลูกมาใส่แม่นะครับเนาะ
แม่ลูก ไปลูกไป
เออนี่ตัวแม่เพิ่น
ลูกก็หูดอก
<laughs> ลูกมันเชื่องพี่น้อง
บ่อยากไป
นี่
ไปลูกไป
นี่นะครับพี่น้องเอ้าเดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่อ่าง นี่อยู่นะครับเนาะ
แม่นี่แม่อ้างค่ะ
แม่อ้างลูกผู้ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกมันได้2 เดือนนี่แหละค่ะ
2 เดือนลูกพ่อไหนบุครับนี่
บ่ได้ชัดบ่ชัดเจน
อันนี้บ่ชัดเจนนะครับเป็นตัวผู้เด้อพี่น้องเป็น
แต่ว่าเนื้อหนังดี
เนื้อหนังดีอ้างอ้างลึกๆนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ้างลึกอย่าเฝ้ายาน้ำกวางลูก <laughs> ยาน้ำกวางเด้อ
หยุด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 
เออ
อ่ะอ่ะ
เอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งข้างขาง
เอา
นี่ นะครับ อันนี้โตลูกเป็นโตผู้บ่รู้ลูกพ่อใดนะครับ
แม่นค่ะ
แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
140ค่ะ
ใส่ประมาณ140อ้างดีอยู่เป็นง้อเครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ แม่นค่ะเครื่องดำค่ะ
อ่ะ นี่ เดี๋ยวจะเอาให้เพิ่นเอาลูกมาใส่แม่ให้นะครับเนาะ
เอาลูกมาใส่ให้ไปไปหวงลูก
เอามาไกล
ไปลูกไปเออ
ๆเอออ่ะแค่นี้แหละบัดนี้
พอแล้ว
เดี๋ยวจะถามราคาให้ครับ คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
18,500ค่ะ
คู่นี้18,500เด้อครับพี่น้อง18,500อ่ะ18,500นะครับ18,500นะเราจะพาดู ฝั่งนี้นะครับ อ่ะนี่เบิ่งลูก18,500อ่ะอยากได้ก็มาเอานะครับโทรเอาพี่น้อง เออนี่เดี๋ยวพาเบิ่งด้านข้างนี้นะครับ18,500นี่เบิ่งเหลี่ยมนี่นะครับเนาะ ลูกงามๆเลยนะครับ อ่ะ มันก็ยางหาตาบุญชูพี่น้อง
<laughs>
มุมนี้
แม่อ้างดีค่ะ
เดี๋ยวที่พาไปเบิ้งตัวผู้รอนะครับพี่น้อง อ่ะ มีตัวผู้ให้ชมอีกนะครับยังมีปิดท้ายไอ้สายขุนอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ ตัวนี้ส้นสูงกับที่ต่อย30กว่าๆแล้วล่ะ
130บวกๆค่ะ
ครับผม
130ถึง135ประมาณนี้
35โดยประมาณได้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้งวดจากเดือนครับ อายุประมาณ10
10 เดือน
เดือนนะครับพี่น้องสูงใส่130ถึง135นะครับ130กว่าไปหลายเส้นแล้วล่ะ นี่ลูกพ่อใดบุครับ
บ่ชัดเจนค่ะ
บ่ชัดเจนนะครับเอาผู้ใดอยากจะเอาไปคุ้มฟงก็ได้นะครับเด้อ
แม่น ค่ะ
หนังนาดีอยู่นะครับ
หนังหนาดีค่ะ
เบิ่งหน้าตานะครับ นี่เดี๋ยวสิถามราคาให้นะครับ ตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้ไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
17,000 ค่ะ
ตัวนี้ 17,000 นะครับพี่น้อง 17,000 นะครับเนาะ 17,000 นะครับ เบิ่งหลายๆมุมนะครับ ไข่ดำนะครับ นี่ด้านซ้ายเพิ่นตัวจริงตัวใหญ่เด้อพี่น้องครับ 17,000 นี่ ผู้ใดหางัวผู้อยู่กะมีให้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ มีให้อยู่หนึ่งตัว เดี๋ยวถอยมาเบิ้งมุมไกลๆให้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งไอ้อยู่หน้าคอกมีตัวหนึ่งเห็นว่าเป็นสายขุนมาสั่นแหละครับพี่น้อง นี่ เบิ้งเอามักตัวใดให้เลือกเอาครับ นี่ ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกมั้งนี่เนาะ
แม่นค่ะ แม่แยกลูกค่ะ
แม่แยกลูกเอาไปขุนเอาพี่น้อง เห็นเพิ่นว่าได้หลักพันนี่แหละครับผม
หลักพันค่ะ
เอาก็ตัวใหญ่อยู่เด้เลยพี่น้อง
ตัวใหญ่อยู่ค่ะ เป็นแม่แยกลูก
แม่แยกลูก
แม่นค่ะ
หางลามดีๆครับ เป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อ ไอ้งัวให้ลูกมาจักโตแล้วครับ
ตัวหนึ่งค่ะ
ให้ลูกมาแล้วประมาณตัวหนึ่ง อันนี้ทับไว้ไปครับนี่
ยังค่ะ
อันนี้ยังท้องว่างอยู่เด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากจะได้ไปขุนนะครับเนาะ ไปขุนเลี้ยงไว้เอาไปเป็นแม่บอก เพราะว่าราคามันบ่สูง ได้ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง ใหญ่บ่คัก เปิดไว้เท่าใดครับตัวนี้
9,500 ค่ะ
ตัวนี้ 9,500 เด้อครับพี่น้อง 9,500 อันนี้ก็ส่งฟรีทั่วอีสานบ่
แม่นค่ะ
อันนี้ก็ส่งฟรีทั่วอีสานคือกันนะครับพี่น้องครับ ให้เบิ่งเล็บเบิ่งแข้งเบิ่งขาใกล้ๆ นี่ หางย่างลามนี่แหละครับ
ท้าย 140 อยู่ค่ะ
อันนี้ส้นสูงนี่ 140 ได้นะครับ ใส่ 140 อ่ะ พี่น้องมักแบบใดเลือกเอาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวใส่เบิ่งมุมไกลอีกเนาะ พูนนะครับ กะงัวเขานี่ก็มาเรื่อยๆอยู่แม่นบ่ครับ
มาเรื่อยๆอยู่ค่ะ
อ่ะ มีมาเรื่อยๆนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้เด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ